คนที่กำลังอยากนั้นพร้อมที่จะรักคนที่เห็นใจเขาอย่างน้อยที่สุดก็ขอให้รับรู้ว่าเขากำลังอยากและช่วยทำให้เขาหายอยากนี่คือจิตวิทยาชั้นแรกในการครองใจคน EP ที่แล้วนะครับเราพูดกันถึงเรื่องว่าทานมี2ประเภทนะประเภทแรกคือประเภทที่เพื่อขัดเกลากิเลสนะกิเลสในใจแล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือประเภทของการที่ทำเพื่อสงเคราะห์คนอื่นนะครับซึ่ง พุทธวิธีครองใจคนเนี่ยเราพูดถึงทานใน สังคหวัตถุ4ก็คือทานปิยวาจาอัตถจริยาสมณตา4อย่างนะครับซึ่งไอ้ทานตัวเนี้ยเป็นทานเพื่อที่จะสงเคราะห์คนไม่ใช่ทานเพื่อที่จะ กำจัดกิเลสโอเคเนาะเป็นทานประเภทที่2นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ EP นี้เนาะ หัวข้อนี่แหละคือใจคนนะครับ โต๊ะมันเอียดเอียดอาร์ตนิดนึงเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันอุณหภูมิมันกำลังเปลี่ยนนะครับแล้วก็เหมือน material ของมันเนี่ยเวลาอุณหภูมิเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยมันจะมีความเรียกว่าอะไรความเครียดของวัตถุนะใครเรียนวิทยาศาสตร์มาเนี่ยความเครียดของวัตถุเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไป ตามปัจจัยต่างๆซึ่งอุณหภูมิก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับตอนนี้ปลายอากาศเย็นขึ้นแล้วนิดนึงนะครับก็จะออดแอดออดแอดเยอะหน่อยนะต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่แหละคือใจคนนะ ในการที่จะครองใจคนหรือทำให้คนรักโปรดจำหลักสำคัญอันหนึ่งไว้ก่อนเป็นหลักทางด้านจิตใจจะเรียกว่าจิตวิทยาในการครองใจคนก็ได้คือคนเราทุกคนไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่มีความรู้สึกทางจิตใจอยู่อย่างหนึ่งคือความรู้สึกอยากได้ความรู้สึกอยากได้นี้มีด้วยกันทุกคนและมีประจำอยู่ทุกเวลาเว้นแต่หลับ ตอนหลับก็ไม่อยากได้อะไรเนาะถ้าเราจะพูดว่าความเป็นไปของจิตทุกขณะที่แท้ก็คือความอยากนั่นเอง ความเป็นไปของจิตทุกขณะที่แท้ก็คือความอยากนั่นเองเอ๊ะยังไง อย่างนี้คงไม่ผิดท่านผู้ฟังลองนึกดูว่าในช่วงเวลาวันหนึ่งวันหนึ่งมีบ้างไหมที่จิตพ้นจากความอยากได้เริ่มตั้งแต่ตื่นนอนอยากลุกขึ้น อยากออกจากห้องนอนอยากเข้าห้องน้ำอยากล้างหน้าอยากบ้วนปากอยากโกนหนวดอยากอาบน้ำอยากรับประทานอาหารอยากสูบบุหรี่อะไรต่อมีอะไรจนกระทั่งอยากใหญ่ๆเช่นอยากได้สามีอยากได้ภรรยาอยากได้บุตรอยากฆ่าเขาอยากขโมยอยากกินเหล้าอยากตีหัวอยากดูหนัง ข้าพเจ้าเองก็นับไม่ไหวและก็ไม่อยากนับถึงท่านเองก็อาจอยากไม่ให้ข้าพเจ้านับก็ได้ดูในเวลานี้ก็แล้วกันขณะนี้เราทุกคนก็ตกอยู่ในความอยากทั้งนั้นกรรมการสมาคมอยากให้ข้าพเจ้าแสดงปาฐกถาข้าพเจ้าก็กำลังอยากพูดท่านทั้งหลายก็กำลังอยากฟังข้าพเจ้าอยากจะย่อความลงง่ายๆว่าใจของทุกคนได้กำลังอยู่ในความอยากทั้งนั้นตลอดเวลาที่เขาตื่นอยู่จะต่างกันแต่ว่าใครอยากได้อะไรเท่านั้นเองนี่แหละคือใจคน ที่ท่านว่าจะครองใจเขาสิ่งแรกที่สุดและสำคัญที่สุดที่ท่านจะต้องทราบก็คือความอยากในใจของเขานั่นเองคำว่าครองใจคนนั้นหากจะพูดเสียใหม่ว่าครองความอยากของคนก็เห็นจะไม่ผิด ครองความอยากของคน ความอยากนั้นเป็นโรคชนิดหนึ่งเวลามันเกิดขึ้นแล้วมันทรมานใจทุกครั้งที่มีคนมาหาท่านจะเป็นที่บ้านที่ทำงานหรือที่ใดๆก็ตามท่านจะต้องรีบเดาใจทีเดียวว่าเขากำลังไม่สบายคือกำลังมีความอยากอะไรอยู่อย่างหนึ่งในใจหรืออาจมากกว่าหนึ่งอย่างก็ได้อย่างน้อยที่สุดก็อยากพบปะสนทนากับเราลงได้บ่ายหน้ามาหาแล้วที่จะไม่อยากอะไรเลยเป็นไม่มีแล้วไม่มีเด็ดขาดและก็ต้องทราบไว้ด้วยว่าคนที่กำลังอยากนั้นพร้อมที่จะรักคนที่เห็นใจเขาอย่างน้อยที่สุดก็ขอให้รับรู้ว่าเขากำลังอยากและช่วยทำให้เขาหายอยากนี่คือจิตวิทยาชั้นแรกในการครองใจคน นะก็คือเวลาคนมาหาเราหรือว่าใครอะทุกคนมีความอยากหมดเนาะแล้วความอยากเป็นโรคชนิดหนึ่งนะถ้าเกิดว่าเราแสดงตัวหรือว่าแสดงเจตนาแสดงพลังงานที่ว่าเราจะช่วยรักษาอาการอยากอะไรบางอย่างให้เขาได้เนี่ยนะนี่คือขั้นแรกชั้นแรกเลยในการที่จะเริ่มครองใจเขา ก็เพราะคนเราทุกคนเอาความอยากออกหน้าวิธีครองใจคนท่านจึงวางทานไว้ในลำดับแรกสุด เพราะโรคความอยากนั้นมีวิธีรักษาได้อย่างเดียวก็คือรักษาด้วยการให้ นักครองใจคนที่เก่งที่สุดที่แท้ก็คือหมอรักษาโรคอยากได้ดีที่สุดนั่นเอง ว้าว อันนี้ดีมากเลยนะครับโอ้โห นะ เดี๋ยวเราทิ้งปมไว้ให้นึกให้คิดกันเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกัน EP หน้า EP นี้สั้นๆนิดนึงนะแต่ว่าอันนี้เป็นประเด็นเลยนะครับว่าเนี่ยใจคนเนี่ยนะมันอยากตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราจะครองใจคนเนี่ยต้องเข้าใจความอยากของเขานะรู้ความอยากแล้วก็ รักษาอาการอยากของเขาด้วยการให้อะไรบางอย่างเนาะอันนี้ดีมากนะครับอ่ะก็หวังว่าจะชอบนะครับแล้วพบกัน EP หน้าครับ